ท่นี่พี่้องนะมาพบกันพี่กาวหนาในีังดองสาวรานนี่เอาเสือหนีท่าพี่น้องไปเจาะป่าเราโคกน้ำเฮงพี่กาวน้องพี่น้องนะจิตใจเมื่อก่อนไปไม่ได้นะอพี่น้องม่้องไปต้องใจเศ้านะบรรยากาศจะไม่อยเศร้าน้องพี่น้องหนาตตากันไม่สวนี่เองเร็อย่างฮิวอันีนื่ยอย่าน้พี่น้องแั้นีจ้ะแต่อนจะเปลี่ยนเุดปลี่ยนไปกันเลยน้องพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับโคกเนาะเทียงค่ะกัไปกับไกลๆดอกพี่น้องเอ้ยไปแถวๆหัวเทียงของเราเองน้ำหมอกอ่ตอนนี้น้ำตกหลายเนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศจะเศร้าเป็นน้ำหมอกหล่นหลเป็นเปียกไปจังหน่อยครับไปดูสิขึ้นมาหาดโคกเเลยนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็อยู่ใกล้ๆกันกับโคกดอกแรกสิเป็นดอกใดก็ไปเบื้องน้ำกันเลยพี่น้อง เก็บเพ็ดมันหมวน้นำกรเลยแบบนี้เห็นแล้วพี่น้องเอ,อ้ยโคตรหมานว่าดอกแรกสิเป็นดอกใดมากกับพ่อหล่อนแล้วพี่น้องนี่เพ็ดง,งามๆเลยพี่น้องมาผุบมาพอกับส่องสาวสาครแต่สาวมาดิมาแต่สาว,สาวพี่น้องเอ,อ้ยติดใจน้ำเห็ดเนาะ เลือดต้องพายออกมาแต่เช้าอะเก็บเห็ดนะพี่น้องเห็ดหนึงเลยพี่น้องนี่เก็บเห็ดออกธรรมชาตนะิเนาะนี่ก็เห็ดข่าเนาะพี่น้องนะเนาะเห็ดข่าเออชาวบ้านมันจะเป็นยางลายเนาะพี่น้องเห็ดอันนี้ เว,ล,ว,วลาผลออกมอันจะออกเป็นหมสยพี่น้องเลยเวลาผลออกมันจะออกเป็นหม่งเสียเลยพี่น,อน้อ,นอ,อนงออเ,เยอลยม,นะม่เลยมากล้วก็มานเหรเนาะไม่ติดใจพี่น,อน้องเอ้ยออกมามาแล้วก็ได้โลด เด้อมิกเก็ดเฮ็ดมันหมุนนะก,กันเด้อมาแต่เศร้าซีนุ่งก็แห้งลายเนาะทุกคนยุ่อเสียงห้องวนวน,วนโอ้เห็นอะไรพี่นอ้องทั้งสิ่งออกลายอะไรสิโอ้ยนออกในผ่มไหมเนาะพี่น้องเอ้ยน่าจะเปิดกไป นี่เตะงมามเลยนะพี่น้องนี่นี่โอ้ยเก็บไปเลยนะอันนี้มีเตดค่ดนะพี่น้องแต่ว่าเขาก็สิได้เตดค่ด หนึ่งมันก็สีออกแบบหุนหุนเนาะหาได้ลายลายแบบสีขากับสีเอาเมื่อหนึ่งใช้ตู้ไว้เถื่อกับเมื่ออลไรก็สิแบ่งปันกันกับเบิดแล้วพี่น้องเนี่ดอกพันบุคอยใหญ่ปะเนาะแต่ว่าพันกระบานและเราเลยต้องเก็บไปเลยนะพี่น้อง ได้มีพี่นอ้องหนุ่มหนึ่งไอ้พี่นอ้องนี่เพิ่นออกเป็นหมูกันเนาะเป็นหนุ่มอะไรมีเนาะพวงมาพี่นอ้องมึงไโอ้ยไปแบบสีหมวนค่ะพอแบบสีมึงน,นี่เนี่ย ơi, các anh em ơi, tắc đồ không phải nhảy nhé, cho lá cây sinh vật đồ nhỏ nè, ôi hết ngầm nữa, nhìn lên nhìn đây, nhìn đây nữa, phải, phải, ổ phải, hàng đó Kiếp phải, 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 มานแห้งเลยพี่น้องเอ้ยหมอนแห้งพร้อมมากับพ่อเฮ็ดหล่แบบนี้อยู่แคมๆกับเทียงเาเองเนาะินเสียงไก่เปน้องแซ่เนาะ มาแต่เศร้ามาเห็นอีกเลยเนาะเดาะนี่แต่มังบุกขอดพ่นวิตินนี่ดาะหนึนะ่พี่น้องสิงสองดาะนะแต่ก็ได้ตัดตีนเพิ่นเนาะพี่น้นองเขาสิเแล้วเขาสิเอาเมื่อตัดอยู่เหมือนเนาะโอ้ดยดนาะในแตก เนาะออกเป็นจุ่มไปเลยมีแต่เห็ดข่าทั้งนั้นเนาะพี่น้องมีแต่ดอกแข็งๆเลยแข็งๆง่ายๆพี่น้องเลยหนาๆเลยเนี่ยเอาไปหนึ่งแล้วว่าต้มกินจังไงท่องทีมันก็บชิต้มกินแซ่บกว่านะพี่น้องพอมันกระสมีหนามใส่ก็เป็นเหมือนกับชิ้นแซ่บเนาะ ดอกมี่บกอยูานนี่สองดอกพี่น้องขลักอะไรพี่น้องเอ้ยยังหายหมุนเนาะเป็นไรสิตีนพันกับผีพ่อะเขาก็ได้ลายเต๋อได้พี่น้องหลังจากที่มาใกล้ๆเทียงกันนี่บ้าเถอะ บ่ไ,ได้ห่างจากเพียงไปแล้วก็เสียว้เมื่อตัดเยอะจะจหน่อยเนาะตีนมาแต่สาวๆแบบนี้ก็สิเงินเสียงมไมๆห่างจิคๆแจ๊กๆ,กๆบรรยากาศน้องสาวๆเขาพี่นอ้องนี่มาคนเดียวพี่นอ้องเลยเห็นดิ่งเลยพี่นอ้องนี่เพิูลลี่แบบแห้นแบบงคือบบงปอยากเห็นคืองปแม่นี่เนาะอยู่พื้นไปตองใบพูลลี่เนาะ ขากแห้งพ oh, ี่น้องเอ้ยพออีกแล้วเนาะสีโยดเนี่ยกลุ่มใหม่เลยนะดอกในผลจะเิอ่ยกันเท่าๆเลยเนาะพี่น้อง แต่กันยังแข็งอยู่เจ็บอะไรพี่น้อยไหมพอเห็ดนะอันนี้สิเป็นอันเห็ดดังงัวเนาะพี่น้องตีนเพิ่นกสิเปื่อย เื่อเมือเที่ยงก็จะหลับบราบบอเอาลูกี่น้องเนียี่เนาะมะขีหอยกินผ่นมากพี่น้องแต่ก็ยังแข็งแข็งสองดอกพี่น้องเดีนี้ดอก,ดอกอพี่น้อดอกนี้กินคือกนานอะที่ยบอหมกีหอยหรเปล่าแม่ม่กินนะ หลอกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็มีแนวกินคือกันเนาะปต้องเพื่อนกินเจ้าชีบดพี่น้องเห็ดอันนี้จะเป็นเห็ดอันดังงัวเนาะดอกเนี่ยดิ ต่วนหลายแล้วป okay. ็ิพ่พอแตเหตุขาเนาะพี่น้องเอ้ยแถวเนี่ยมันหักออกมันจะเป็นเลืองของมันเลยเนะเดี๋ยวน้อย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 จะมีเนาะพี่น้องเป็นหักก็ออก

แต่ดอกขาวๆมันจะได้แต่เห็ดขาวเนาะเก็บไปบันนี้บนระดอกบนระด,ดเนะาะบคอยออกลายคือตอนเขาได้ทำเอดเห็นอีกแล้วที่นี่เนาะนอกนี่นแต่เห็ดขาวทั้งนั้นเลย เห็ดอันนี้แกงบลแซ่บเด้อมีแต่หนึ่งอ่นเนาะเราห้อไปแกงแล้วเป็นหืนพี่น้องเลยเห็ดอันนี้ไม่แต่ได้แล้วก็เอาไปหนึ่งกินต้มกินเลยพอกินเลยหน้าตาเป็นงามงามบางคนก็สืบอโมักกินน่ารสชาติเป็นเป็นแบบเห็ดหืน ดอกนี่แห้งงามๆเลยพี่น้องแข็งๆงามๆออกคนเดียวว้าวโตม่นใหญ่เนาะใส่กระตาเลยพี่น้องเลยใหญ่พี่น้อง ลระเก็บเห็เดเปลี่ยวบรรยากาศน้ำเซาๆกาขโมนเสียงนกเสียงอหยังกระหอ้องเนาะดิ๋ยินเสียงไก่พันกับปนานฝนพี่นอ้นองนกกระหอาา้องว้าตัวตัวนะวากไก่เนาะเจ้าขักเลย nó kìa em bằng cái, cây cây khác của mẹ nó Nhìn Đôm Trùm trùm rồi Nhìn khỏi được nó หน่อเนะน้องเป็นคล้ายเห็ดก่อเนาะนี่ชีบุกแหงบนใดเนาะแบบเห็ดนี่ชีบุกแ่งส่นเห็ดขาเนาะ ตอนนี้ห้ามาพ่อกับเพ็ดถ่านเนาะพี่นอ้องดอกหนึ่งไผ่แนมเห็นแหมคะว่า,าน,นี้พี่นอ้องเอ้ยดอกดำๆดนี่คือดอกเห็ดถ่านเนาะแถวนี้เพิ่นเคยออกหลายเห็ดถ่านเนาะเราก็จะหาลเลาะเิ่งไปในวันสิงเดี่กดอกเดียว,ว,วพี่น้องเนาะสีเพิ่นดำเนาะ เป็นธรรมชาติของซีเพื่เนาะเกิดออกมาแบบนี้น,นี้ตอนนี้พ่อเฮ็ดดังงูมาพนะี่เนาะพ่ออีกแล้วพี่เนาะเอ้ยออกเป็นจุ่มเลยเนาะนี่นี่ต่หร่อยใหญ่เนาะนี่เนาะ อุ้ยคักขนาดเลยโดบแบบสิแต่ก็แข็งแข็งเนาะนี่ออกสีเหลืองๆเนาะแบบนี้มวนผู้เดียวพี่น้องเออไอเก็บเห็ดคลิปก็เริ่มยาวเลยเนาะเมื่อตะเก็บเห็ดเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ตัวดอกเงี้ๆนี่น้อดอกนี่จมเพนหมอนผู้เดียวเนาะมาพบมาพบกับการหาเห็ดแบบหมอนๆในธรรมชาติน้ออันนี้เห็นอีกแล้วนี่สิเนาะอันนี้สิเป็นเห็ดอันเห็ดหนาหมองเนาะแบบนี้คือเรนเห็ดถ่านเนาะพี่เนาะ แต่ก็บัแมนเฮ็ดขานะขาขาวแต่มันจะเป็นเฮ็ดหน้ามองเนาะนี่โอ้ยงามอ่ะพี่น้องเออเด็ดนี่สิแกงแซ่บเด็ดเป็นบัหืนเนาะถือมีดมาน้ำพี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ตัดตีนเครับกับพ่อได้แต่ถ่ายนน้ำเนาะพี่น้องนี่พ่อกับเฮ็ดดังมาพี่น้องดอกบักใหญ่เลย โอ้ยนี่จเจมันขกเนาะตอนนี้ก็เริ่มซีวสวยๆเลยเนาะพี่นอ้องจากที่เถามาแต่เศร้าๆโอ้ยน้อน,นี่เปื่อยพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วพี่น,น้องนี่นี่เนาะโอ้ยคลิปก็เริ่มยาวเลยเนาะพี่นอ้องอันนี้ก็ ชไว้ทาเบิ่งกตอนเมื่องแล้วพี่น้องว่างสีได้เต็มบ้าะตาของเราเลยแต่วันนี้ก็ได้ลายแล้วจะโดยังไงนี่น้องพูนแม่พี่น้องตอนนี้เขาก็ได้มาห่อเรือแลนะ้วเนาะเบาก็ได้ตัดตีนเพิบบน่นออกบมดเลยวนนี้มีทั้งดอกงามดอกบัวงามเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นแก่ยังแข็งอยู่อันนี้ก็จะเป็นจั่วกอันเห็ดน,น้ำองเห็ดอันเห็ดไข่เห็ดกระแปงนะ้งเนาะตอนนี้ก็จะเป็นเห็ดข่าเนาะพี่น้องนี่เนาะ สำหรับโมนเนี้กิอปขจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะไรที่มักที่หักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจชาควคอนติดคลิปต่อๆไปนะจ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใ,ใหม่ๆของชาคอนสำหรับโมนเนี้ขอกล่าวควาว่าสบายดีสวัสดีเพื่ไอไม่ี่น้องสำหรับโมนาจะได้พบมาพอก,กันใหม่